แม่งบ่เรื่อง
ครับ
ถึงไม่น่าเว้าพ่อก็คือเว้าถึงมันขอรอเธอ
ญาติมันหาลอตเตอรี่บ่ได้นะปู่
บัดนี้อีนั่งสมพ่อตายบ่ละอีสมพรบาด กูเรียนรถหมดเรียนกลับบาดผู้ใดถือกูอยู่เมืองเนาะบาด กลางหัวมันเดี๋ยวจะถือออกบ่กลางบ่เคยพอแล้วเว้าหลาย นั่นคือพ่อว่าให้พ่อเว้าหลายคือสิตายนี่รอเฮาได้อเรื่องนี้ว่าซั่นให้เฮาถือปานนี้ก็เว้าเป็นโตใหม่ว่าซั่นนี่คือพ่อขอรอนี่ สร้างปึกเนาะ ปึกให้เฮาเว้าความจริงบ่เชื่อเรื่องของความมักความกลัวเด้อลูกเด้อ
ครับ
ของจริงบ่ฟัง เปิดก็ค่ะ ถ้าอึ้งยากเลยก็บ่หลายเสียงดอกบ่เงิกดอกว่าซั่น นั่นเขาพ่อว่าเนาะ อันนี้เอฟคือฝากมาจากคำบักเขืออีกเนาะ บักเขืออีก
ครับปู่
อยากถอดแหวนไหมลูก
อยากเปลี่ยนใหม่ปู่ อยากใหม่
อยากได้เพิ่มใช่ไหมลูก
ครับปู่
บักเขืออีกอยากได้เพิ่มหรือเปล่า
ครับ
เฮ็ดกันแล้วบักเขืออีกอยากได้ของคืนเนาะ
ครับ
มือเวียกบ่ล่ะ มือเวียกบ่ พอสิบอกอันนี้เขาบ่มือเวียก
ครับปู่
ไปนับเศียรพญานาคเด้อ
ครับปู่
พญานาคสององค์ มีกี่เศียร
เจ็ดเศียรครับ
พญานาคสององค์มีกี่เศียร
14 เศียรครับ
72
มือเวียกไป
ครับปู่
อ้าว ขอให้ลูกหลานมือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงๆ แล้วก็รวยๆ มือขึ้นมาแล้วก็มือขึ้นไปแล้วก็มาอ่ะ รับค่ะ โอเค ไปนะเบิ้ง อันนี้ของใคร
ของลูกของเสกครับปู่
ป้า คืองอมเยี่ยม
ไม่ได้โกยกันนะ
เยี่ยม คืองอมเยี่ยม ไม่อ่อน ไม่อ่อน เยี่ยมถามว่าซื้อบาท
ครับ
หมดกระเป๋าแล้วปู่
คือแบบก็บอกว่าเนาะ คืออะไรบ้าง บอกแล้วมาเรื่องเรื่องไหนวะ มันเอาขึ้นมาได้เรื่องเนาะเรื่องเนาะ
ครับ
ครับ
บอกแล้วบอกเลยเนาะเรื่องเนาะ
ครับ
อ้าว ถามว่าบอกใช่กับวิญญาณบอกจะมือโชคไหมมือจะได้หรือไม่ได้จ้ะ มันถึงนับครบเศียรบ่นับครบ มันกับบ่เปิดเรื่องล่ะเรื่อง
ครับ
มันนับได้เรื่องเนาะ
นับได้ดีบ่ปู่
นับได้คือเรื่องว่ามันกบบ่ขี้ไก่ ร่องใจร่องพูกมันก็บ่ขี้ไก่ เยี่ยม
ครับ
ร่างเยี่ยม
ล่าง
พญานาคแต่บ่คือไปร่างเรื่อง
ครับปู
มึงจักมันเมาว่าเดี๋ยว
ครับปู่
เวลาไปนับร่วมกัน ร่
สาธุสาธุปูครับปู
างออกนะเข้าใจโอเค
โอเคครับปู
โอเค นั่งบ่อึบ่อยากเด้อ
ครับปู
พยายามร่างแล้วมึงจะไปขออะไร
ได้ปู
เออเรียกหน่อย
ได้ร่างกลับไปกลับมาบ่ปู
เอาอีกแล้ว ร่างก็ยังมาถามอีกอยู่ บ่มีปัญญาก็แล้วแต่
ว่าจาปูศักดิ์สิทธิ์เนาะครับ
แล้วแต่แล้วก็คือ ขาน้ำเคยคือกับขาบ่ถูก็แล้วแต่ เนาะ
ครับปู
คำว่าร่าง ก็เอาน้ำขาดใช้คือก็แล้วแต่ แต่ถูก็ถูบ่ถูก็แล้วแต่ อันนี้เราได้ใจเนาะ ขั้นคิดว่ามันสะอาดหูสะอาดตาก็เฮ็ดไปนะลูกนะ
ครับปู
เอาขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือหมานถึงแล้วก็รวยทุกคนนะลูกนะมาฝึกกันก็เยี่ยม
ครับปู
มันมือคือมาแล้วก็มือคือไปเนาะ
จ้ะ
ทุกสิ่งทุกอย่าง อ้าวมาวันคือได้กินดอกน้ำมะพร้าวว่ะ คือนั่นนั่นบอกว่าตั้งใจหรือบอกง่าย ถือว่าหลงหรือว่า นายถนนบอกว่าอะไรวะ กูชื่อ17เต็มอันนะ บานี้ทำไมมีพญานาคขององค์วะ อะไรวะ กูจะคืนหรือไม่เนี่ย ว่ากูคืนไม่ได้ว่ากูเหมาหมด นายขนมเหมาหมดเรื่องเหมาหมดเลย คือชื่อเกิดเหมาหมดเลยเรื่อง
ครับปู
จะได้เจ็ดสอง ท่านรู้เรื่องนะลูกเนาะ มันคือชื่อถามท่านรู้เรื่องนะลูกเนาะ
เออ
บ่ได้บอกจ่อเลยลูก
ปู่ งวดนี้ลูกซื้อได้บ่
กันยาวได้ลูกได้
สาธุเจ้าค่ะ
บ่มีเงินซื้อบ่ลูกเดี๋ยวหาเงินให้การเงาซื้อก็เนอะไปขึ้นไปห้อนโอ้ยลืมร่างกายเงาเว้ย อ้วนทูคือโฟไฟคือเว้ยเล็กน้อยคือ ให้งานการยาวเนาะการยาวขับรถพาไปพามาเมื่อคู่ เอาอันนี้นะไปซื้อไป
สาธุขอบคุณเจ้าค่ะ
ไป ไปต่อขึ้นเนอะ
เจ้าค่ะปู่
ไปต่อทุน วันที่16เอาให้มันได้นะลูกเนาะ นะถูกไหมร่ำรวยนะลูกนะทุกคนนะ
ตัว
หึงๆแล้วก็รวย
วันที่ 16
อะไร
ๆมีใครมีปัญหากับพ่อไหมลูก
บอกใครไว้ บอกไป
บ่มีครับ
ไม่มีปัญหาจัดไปนะลูกนะ
1
ไม่อย่างอีก
1899
คือหยัง
ปีบจ้ะปู่
18899ป่ะ
จ้ะ1899
1899ป่ะ
หอปู่ตา เอาหอปู่ชีปะขาว998
1899ป่ะ
จ้า
บ่แม่นเด้อ
บ่แม่นติปู่
998ถ้าถือเด้อลูกเด้อถูกมารำรวยลูก
สาธุ
สาธุ
8199 แค่ตัว8199จริง ตัว18
เด็กรถให้รถให้หมอดี
เนี่ย
870นะมัน เสียลงดูนะครับเสียเที่ยงครับมื้อนี้ครับสำหรับ FC ที่รอคอยเนาะครับโชคลาภวาสนาหรือว่า
ค่ะสวัสดีค่ะ
หลังจากพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะที่ถวายปัจจัยแล้วครับแอดยิมก็นำปัจจัยของพ่อแม่พี่น้องที่ร่วมบุญมาครับขึ้นถวายปู่ให้ครับปู่ก็ให้โชคให้พรFC เนาะครับเนาะเฮาก็สาธุสาธุเอาเด้อครับเด้อครับสำหรับวันที่13กรกฎาคมพ.ศ. 2566ครับปู่ตาบอกว่าครับปู่ตาถามสร้างเสยนะครับเนาะถามสร้างเสยครับ ให้สร้างเสยครับเพิ่มขุมนรกครับขึ้นอีกหลุมหนึ่ง ครับขึ้นอีกหลุมหนึ่งให้มันเป็น17หลุม ครับแต่ก่อนมันมีอยู่16หลุมครับปู่บอกว่ามี16หลุมแต่ว่าปู่ให้เพิ่มขึ้นอีกหลุมหนึ่งเนาะครับเนาะเป็น17หลุมแต่ว่าสร้างปู่ถามสร้างเสย สร้างเสยสิเพิ่มเงินอีกบ่ สร้างเสยว่า ลูกบ่เพิ่มเอาซ้ำเก่า เฮ็ดให้คือเก่า17หลุมแต่ว่า เงินเอาซ้ำเก่าเอา16หลุมคือเก่า
ค่ะขยายแต่ขุมนรกเนาะค่ะ
ครับ ขยายแต่ขุมนรกแต่ว่าเงินเอาซ้ำเก่าคือเน
ส่ำเก่าเท่าใดล่ะยิ้ม
ครับ 16บาทครับ
โอ้ค่ะ
ครับ16หลุมคือเก่าครับFC ก็อย่าลืมนะครับเด้อที่ปู่พูดคุยกับสร้างเสยปู่ก็ได้ย่องสร้างเสยว่าครับสร้างเสยนี่เป็นสร้างบ่แม่นว่าสร้างเป็นสร้างซื่อๆเด้เป็นสร้างใจบุญพร้อม
ค่ะ
ครับสร้างใจบุญพร้อม ก็ได้ตกลงกันก็ ครับก็เลยได้16คือเก่าสร้างเสยว่าเอาราคาเก่าแต่ว่าเพิ่มแต่หลุมนรกขึ้นคือเก่าปู่บอกว่าซุมื้อนี้คนเฮ็ดบาปหลายว่าซั่นว่า
ค่ะ
ต้องเพิ่มว่าซั่นครับนี่นะครับเด้อตัวเลขครับที่ปู่พูดคุยกับสร้างเสยตกลงกันแล้ว
ค่ะ
เพิ่ม16หลุม17หลุม
ค่ะ
เพิ่มแต่หลุมนี่แต่ว่าราคาสร้างเสยเอาซ้ำเก่า
ค่ะ
ครับก็คือ 16นะครับเนาะ
เพิ่ม ค่ะ
ครับ FC เขาฟัง
แต่ก่อน 16ค่ะ
ครับเพราะว่างวดที่ผ่านมาปู่ไปวัดกับ
ค่ะ
16เป๊ะเลย ครับงวดนี้สร้างเสยเก่าเป๊ะคือกันเอา16คือเก่า
ค่ะ
ครับFC กับพิจารณาดีๆนะครับเด้อทุกคำบอกคำจาของปู่มีรางวัลแต่ว่าปู่บอกว่ายิ้มว่าซั่นว่าอย่าลืมเด้อพวงมาลัยว่าซั่นว่ามื้อวันที่16 970พวง ยิ้มอย่าลืมเรื่องสันว่าครับวันที่16เลยครับเด้อครับปู่ห้ามว่าห้ามลืมพวงมาลัย ครับ970 พวง
ค่ะ FC เฮาจดไว้เด้อค่ะ
จดไว้ครับแคปหน้าจอเลยครับคันท่านพ่อท่านแม่ท่านใดครับคันว่ามีแต่ แคปหน้าจอเป็นกระเป๋าจดครับครับเป้าจดไปนะครับเด้อไม่ว่าจะเป็น17 169 970 19หรือว่า 72 ครับ
ค่ะจดบ่ทันก็รีใหม่ค่ะ
ครับรี่เบิ่งไม้นะครับแต่ว่าจะรี่ขาม ครับคันรี่ขามปูว่าให้เด้
ค่ะ
ครับปูว่าให้โชคเด้ ครับผม ครับแล้วก็ปู่บอกว่า ครับนางคำดีครับที่เพิ่นมีโชคมีหมานครับค่าอาหารกลางวัน ครับเพิ่นก็ฝากปัจจัยมาร่วมบุญ ครับฝากปัจจัยมาร่วมบุญกับแอดยิมเนาะครับเนาะครับยิมก็เอาขึ้นถวายปู่ให้พร้อมเพิ่นก็ให้ค่าน้ำมันทางทีมงานครับก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆนะครับเด้อแล้วก็ปู่ก็เลยบอก นางคุณแม่คำดีครับ บอกว่าอย่าลืมครับงวดนี้ ขุมนรก ขุมนรกเนาะครับเนาะครับกับ FC สายบุญทุกๆท่านครับได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆครับแล้วก็แอดยิมก็นำปัจจัยหรือว่าแต่งขันขึ้นคารวะปู่ ครับปู่บอกว่าเสียงกวนของนาคน้อยงวดนี้ บ่แม่นว่าซั่นว่า กวนออกทางปาก ครับ งวดนี้พ่อสิให้ยิ้มกวนว่าซั่นให้แอดยิ้มกวนนะครับเด้อยิ้มกวนสิบ่อายผู้ใดว่าซั่นว่า ครับเสียงยิ้มกวนปู่ยิ้มว่า เสียงยิ้มกวนนะครับเนาะกวนออกมาเสียงดัง19เสียงดัง19เลยครับเด้อเสียงกวนยิ้มปู่บอกว่างวดนี้เสียงกวนยิ้มสิบ่ให้เฮ็ดให้อายผู้ใด ครับให้มีแต่คนเว้าหาว่าซั่นว่าครับก็อย่าลืม19นะครับเด้อซื้อ19ก็อย่าลืม16พร้อมครับกลับไปกลับมาเนาะครับเนาะครับแล้วก็ปู่ตาบอกนางแตงโมหรือว่าเกแตงโมครับเพิ่นแต่งขันขึ้นคารวะปู่หรือว่าสะสมบุญครับกับองค์ปู่ตาปู่ชีปะขาวคือกัน
ค่ะ
ครับ ปู่บอกว่าโอ้นางแตงโมครับเป็นตะเลียดตนเนาะว่าซั่นว่า ที่ไปดึงสลากกินแบ่งมารัฐบาลมาก็ได้ถือกอยู่ว่าซั่นหอบนึงแล้ว ครับผม ปู่ได้บอกถามนางแตงโมว่า แตงโม พญานาคส่วนมากมีจักเสียนว่าซั่นแตงโมก็ไล่ไป1เสียน2เสียน3เสียนฮอด9เสียนพุ่นล่ะโอ้ยปู่ว่าคันสิเอาเบิดมันก็ บ่มีหม่องสอดแล้วว่าซั่นว่าครับปู่ได้บอกให้พญานาคที่แม่คู่หอมหวนพาลูกศิษย์ลูกหาสร้างมีจักเสียนแต่มี7เสียน ครับมี7เสียนปู่บอกว่าเอา7เสียนมีจักองค์แต่2องค์
ค่ะ
ครับก็72เนาะพี่น้องเนาะหัวตามาได้นี่
ค่ะแต่ว่าก็มีพิเศษอีกช็อตหนึ่งให้เสี่ยเอกไปนับเบิ่งค่ะ
ครับก็ ครับ ครับปู่ก็บอกแตงโมว่ามี7เสียน แล้วก็สององค์
ค่ะ
ครับผมมันก็ 72ครับนี่เป็นของปู่ให้นางแตงโมนะครับเนาะครับ FC ท่านใดจะไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับกับเฝ้าไปหยิบไปหาเถอะครับเด้อครับพญานาคเจ็ดเศียรสององค์ครับอันใดกับบ่แน่บ่นอนพอบอก71ไปแล้ว17ไปแล้วบัดนี้คือว่าพญานาค
ค่ะ
เจ็ดเศียรสององค์เนาะบัดนี้ว่า
<chuckles> ค่ะ
ครับกับฟังดีๆพิจารณาครับ ครับแล้วก็เสี่ยเอกก็ เสี่ยเอกครับก็แต่งขันขึ้นคารวะองค์ปู่คือกันครับขอโชคขอหมานต่อบุญไปคือกัน
ค่ะ
ครับปู่ก็เลยบอกเสี่ยเอกไปนับเศียรพญานาค ว่าเศียรองค์ปู่พญานาคสององค์นั้นครับมาร่วมกันมีจักเศียร
ค่ะ
ครับเสี่ยเอกก็ว่าเจ็ดเศียร
ค่ะ
ครับบ่แม่นแล้วเสี่ยเอกว่าเจ็ดเศียรปู่ได้บอกว่า ทั้งยิ้มครับไปนั่งกองไฟหรือว่า14เศียรครับเพราะว่าสององค์มาร่วมกันเด้ ครับเป็น14คือเก่าก็เป็นตัวเลขตัวเก่าตัวเดิมคือเก่าแหละครับ ครับผม เจ็ดเศียรสององค์มาร่วมกันก็เป็น14เศียร ครับFC กับพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อครับทุกคำบอกคำจาของปู่มีรางวัลครับสำหรับนางกันยาวครับก็นำรถบักเบนปู่ไปล้าง มีความหมายเด้อพี่น้องบัดนี้
ค่ะ
ครับรถบักเบนกับทะเบียน19ปู่ก็เลยถามว่าให้ติป ทั้ง เด็กล้างรถบ่ ครับ กันยาวก็เลยว่าให้อยู่จากปู่ท่านว่าครับ แต่ว่าปู่ก็ให้ติปกันยาวคือกันครับ ให้ติปกันยาวมาเป็นเงินเหรียญ10ครับให้กันยาวมาครับเป็นเงินเหรียญ10เนาะครับเนาะให้กันยาวมา
ค่ะ
บัดนี้ครับ ปู่บัดสุดท้ายเนาะครับกันยาวก็เลยขอถามปู่ว่าปู่ท่านว่าการยาวเสี่ยงโชคนำหมู่ได้บ่งวดนี้สิดึงสลากกินแบ่งนำหมู่ได้บ่ ครับปู่ก็เลยว่าได้ปู่ก็เลยเอาธนบัตรแบงค์ร้อยมา ให้กันยาวเอาก็ให้ท่านว่า เลขท้ายธนบัตรเนาะครับเนาะเลขท้ายกับ8199พี่น้อง8199ครับก็มาตรงกับเสียงกวนพอดีเด้ ครับ19ก็ได้หรือว่า99ก็เป็น เลขที่หอปู่คือกัน998จังซี่ครับกับพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อครับทุกคำเบาคำจาของปู่มีรางวัลครับก็ขอขอบคุณขอบคุณ FC สายบุญทุกๆท่านครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องครับบ่ว่าแอดจะลงคลิปได้ไปครับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายครับก็กดไลค์กดแชร์คือเก่าแตงโมยังเพิ่มเติมบ่ครับ
ค่ะตามนี้ละค่ะว่าสายแล้วเนาะค่ะ
ครับมันก็สายแล้วครับ
ค่ะ
ครับผมครับก็ขอขอบคุณขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะครับเด้อที่เสียสละเวลาอันมีค่าครับเข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องครับก็ขอให้ FC ทุกๆท่านได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆแอดยิมกราบขอสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเอาเด้อค่ะพี่น้อง FC เราค่ะ